สวัสดีครับ ผมเฮียอ้อนะครับวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์หรือหจกวัชราแทรคเตอร์ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับกับตัววิกคอปเปอร์นะครับวิกคอปเปอร์ตัว arm lock เปลี่ยนเร็วอ่าเปลี่ยนจากบุ้งกี่เป็นหัวกระแทกหรือว่าเป็นการล็อกต่างๆของชิ้นส่วนที่เราจะใช้งานนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็มันจะเป็น เอช เอ อาร์ นะครับอ่าตัว ใส่ พี ซี สามสิบ นะครับ หรือว่ารถ อ่าโคมัสุหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ขอให้เป็นสลักสามสิบห้ามิลนะครับก็ใส่ได้หมดของรถเล็กนะครับ อ่าราคาก็จะอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่านี้ราคาก็รับหน้าร้านนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็มีชุดการขันประแจให้ครบนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับไม่ต้องเดินระบบลายน้ำมันไฮดรอลิก รุ่นนี้จะเป็นเกลียว การปลดล็อก ของของตัวด้านหลังนะครับ สูตรมาถ่ายตรงนี้ ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเกลียวขันตัวล็อกด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวขันอ่าเกลียวขันเพื่อการทางออกของหัวนะครับ ครับเวลาเราขันมันก็จะทางออกเลย นะครับ อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นเกลียวขันนะครับ อันนี้ขันหุบอันนี้ขันเพื่อทางครับ ทางออกนะครับ ตัวนี้ครับขยับนะครับ อ่าเป็นเกลียวขัน ครับพอขันแน่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นการล็อก นะครับล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกอีกรอบหนึ่ง ครับแล้วก็มาล็อกน็อตตัวนี้ด้านนี้นะครับ ล็อกเกลียวด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาประแจขัน ขันล็อกเข้าเลย ครับใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องเดินระบบไฮดรอลิกให้ยุ่งยาก เป็นเกลียวขันได้เลย ครับนี้ก็ใส่ ขนาดสามตันนะครับสลักสามสิบห้ามิลจะเป็นโคมัสุ หรือว่าเป็น ยี่ห้อไหนก็ได้ขอเป็นสลักสามสิบห้ามิลใส่ได้เลย แล้วก็มาดูของคูโบต้าครับ ตัวพวกนี้ก็จะนำใส่ของคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สามนะครับเป็นรถคูโบต้าศูนย์ไทย หรือว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นขอให้เป็นสลักสี่สิบมิลครับ สลักสี่สิบมิลใส่ได้หมดเลยแล้วเพราะระยะมันใกล้เคียงกันอยู่แล้ว วิธีการล็อกก็เหมือนกับตัวขนาดนู้นนะครับมีล็อกเหมือนกันอ่าเป็นแบบเกลียวขันเหมือนกันครับ อยู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทครับผม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ตอนนี้ของมีจำนวนจำกัดแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าอ่าสั่งจองมาจำจองไว้เยอะมากตอนนี้กำลังเช็ครายชื่อแล้วก็แจ้งลูกค้าเพื่อทำการจัดส่ง นะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สาม สอง เก้า สี่ สาม ครับของมีจำนวนจำกัดแล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็เป็นตัวขนาดห้าตันหรือว่า บี ซี สี่สิบ หรือว่ารถขุดขนาดห้าตัน ครับอย่างตัวขนาดห้าตัน ก็จะมีตัวการล็อก ตัวนี้ก็จะมีตัว สลักล็อกนะครับจะมีตัวสลักล็อกตรงนี้เป็นการล็อก ล็อกขวางเพิ่มกันคายด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบตเกลียวเหมือนกันนะครับ ใส่ ยู ห้าสิบห้า หรือว่า โคมัสุ พี ซี สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบขอให้เป็นสลักสี่สิบห้ามิลนะครับใส่ได้หมด อ่ารถเก่านอกหรือรถอ่าใหม่ศูนย์ไทยอะไรใส่ได้หมดเลยครับ เป็นเกลียวเร่งขันเหมือนกัน ครับพอขันล็อกแน่นปุ๊บแล้วก็มีสลักตรงนี้ ขวางอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ จากขวางล็อกรอบหนึ่ง คือกันหัวคายอ่าแล้วก็มีน็อตตัวนี้ นะครับตัวนี้ใช้ประแจอัด ล็อกกันเกลียวคายอีกหนึ่งรอบ อย่างนี้นะครับ ครับก็ใช้งานสะดวกครับคล่องมีบล็อกกรอบแจกแถมให้เหมือนกัน ครับของดีมีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้ครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สาม สอง เก้า สี่ สามหรือจะมารับด้วยตัวเองที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับร้านหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดถูกใจที่ตามเพจหรือว่ากดเพิ่มเพื่อนหรือว่าถูกใจตาม Facebook ได้นะครับ ตามเพจก็หจก.วัชราแทรคเตอร์เลยครับที่หน้าเพจ อาจจะมีของดีราคาถูก ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ละอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับผม ขอบคุณครับ กี่นาทีวะเนี่ย